สวัสดีครับ Big Mountain
สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับ One Day กับ ไดร์ม่อน นะครับ วันนี้อยู่ที่เขาใหญ่นะครับผมได้รับเกียรติมาขึ้นคอนเสิร์ต Big Mountain นะครับผมเวทีวัวนะครับก็ตื่นเต้นครับผมแล้วตอนนี้ก็กำลังจะไป sound check กันให้ทุกคนนะครับมาดูบรรยากาศกันนะครับเพราะว่าวันนี้ทุกคนจะไปอยู่กับเรานะครับหนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับก็จะดูกันว่าศิลปินเนี่ยครับเวลาจะขึ้นคอนเสิร์ตแต่ละทีเนี่ยจะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ใหญ่มากนะครับดูอบอุ่นดีนะฮะ เฮ้ยตอนเล่นนี่ดูอบอุ่นนะเหมือนเมืองนอกอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้แต่งตัวสวยไปไหนครับเนี่ย เราเราเช็คเช็ค one two one two
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันช่างหนักว่าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอเดียวเป็นได้ก็แค่เพ้อมองทำได้แค่มองคนเขารักกัน แอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป ใจเธอก็ไปอยู่กับเขาความรักลาไปน้องเธอแค่ลงสมุดว่าเธอไม่รักเราท่องไปสามร้อยจบที่พูดมาทั้งหมดก็รักเธอทั้งหมดสองกันได้ไหมว่า
ขอบคุณครับ ไว้เจอกันนะฮะห้าโมงนะจ๊ะ ครับผมไว้เจอกันครับ จำมา เอาล่ะทุกคนนะครับผมก็ได้ซาวหน้าเสร็จแล้วนะครับผม
สาวเช็ค
อ้าว sound check โทษครับโทษครับมันรู้สึกว่าความฝันเราเนี่ยรู้สึกว่าไปอีกก้าวหนึ่งละ แล้วรู้สึกว่าเราเราฝันมาตั้งแต่เด็กอะว่าแบบสักวันหนึ่งเราจะได้ร้องเพลงให้กับคนหมู่มากฟังอะครับแล้ววันนี้ก็เป็นจริงนะครับได้มาร้องบนเวทีวัวนะครับตื่นเต้นซึ่งเอาตรงๆอ่ะคือเราไม่คิดว่าจะมีคนเพราะว่าเราเรานึกว่าเขาจะปิดงานไม่ให้แบบคนเดินแบบ freedom ขนาดนี้แต่เราก็รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะว่าคนก็ได้เห็นกระบวนการการทำงานของเราตั้งแต่เริ่มอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ sound check เป็นยังไงเป็นยังไงแล้วก็ได้คุยกันครับคนก็ดูสนุกนะครับ
Sound check แบบมีคนดูกับไม่มีคนดู ความรู้สึกมันต่างกันไหม
ผมรู้สึกว่ามันต่างครับผมรู้สึกว่าพอเราไม่มีคนดูเนี่ย มันจะเริ่มโดดเดี่ยวเอ้ยถ้าสมมุติว่าเราพูดแบบนี้ไปแล้วแบบคนจะชอบไหม
ยังไงเออ
แต่ถ้าเรามีคนไงถ้าเรามีคนเราก็สามารถเช็คเรตติ้งได้เวลาเราพูดแบบนี้ไปเนี่ยคนจะชอบไหมนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไปรอดูกันนะครับว่าตอนจริงแล้วเนี่ยเราจะเป็นยังไงบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับก็รอชมครับผม เราขึ้นเวทีห้าโมง
เหลืออีกไม่ถึงสามสิบนาทีละ
อีกสามสิบนาทีละแต่ว่าต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ ก็จริงๆอยากออกไป perform แล้ว คือเราก็รอไม่ไหวหรอกคือเราก็แบบ อยากให้ทุกคนสนุกกันนะทุกคนมาตั้งนานแล้วอะ
ลุคใหม่เลยอ่ะไม่เคยเห็นไดร์ม่อนเป็นแบบอย่างเงี้ย
จริงเหรอ เออมา Big Mountain ที่อากาศร้อนเราเลยจะต้องหาอะไรที่มันเข้ากับอากาศ วันนี้มันร้องห้าเพลง ก็มีเพลงไม่ตอบเลยนะครับผมแล้วก็พระรองตลอดไปครับผมแล้วก็จะมีเมดเล่ เมดเล่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นร็อกร็อกหน่อยครับก็เอาเพลงของคนที่แบบมันๆนะครับอย่างพี่โอมค็อกเทลเงี้ยไม่เป็นรอง ครับแล้วก็มีฤดูร้อนแล้วก็มีทุ้มอยู่ในใจ ทุ้มอยู่ในใจนี่เป็น หนังอีกเรื่องหนึ่งที่ ผมตอนเด็กๆนี่ต้องดูกับแม่ตอนกินข้าว วันนี้คุณพร้อมขนาดไหนครับ เต็มที่บอกเลยซ้อมมาหนักหน่วงนะครับเจอบนเวทีครับ
สวัสดีครับพี่มาเทส เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันก็ไม่เชื่อนับความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว ได้ก็แค่มองเท่านั้นแค่มองตอนเขารักกันแอบมองมาตั้งนานสุดท้ายก็เขาที่ได้ไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อนเหมือนเก่าขาดเธอ จะรู้ว่ารักของฉันนั้นมันอยู่เหนือกว่าศรัทธาไม่อ่อนล้าและการเวลาไม่อาจจะทำให้หวั่นไหวยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้
ไว้เจอกันใหม่นะครับผม See you next year นะครับ
ที่คุณมาเต็มเลยหนู สุดๆ เก่งมาก โคตรเลิศ
ไดมอนด์
สุดยอด
ปล่อยพลังอ่ะ
ปล่อยพลังวันนี้มันปล่อยพลังขึ้นเต่า กราบเรียนแฟนๆทุกคนนะครับผมนี่ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้ก็ก่อนที่จะจบกันไป อยากจะมาขอบคุณงาน Big Mountain มากๆนะครับผมที่ได้มาให้ผมได้มาแชร์ประสบการณ์ดีๆในชีวิตผมเองนะครับแล้วก็ได้มาร้องเพลงนะครับแล้วก็ได้มีส่วนสำคัญในชีวิตละกันเป็นครั้งแรกเลยที่ม่อนได้ขึ้น stage ใหญ่ขนาดนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์ที่กระโดดเต้นกันอยู่หน้าเวทีนะครับแล้วก็แฟนๆที่แบบเล่นแฮชแท็กการออนไลน์นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนแหละแล้วก็หวังว่าปีหน้านะครับเราจะได้มาเจอกันที่งานนี้อีกนะครับ